สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART 6 วิธีเลือกเสื้อยืดให้ใส่ออกมาแล้วดูดี วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเสื้อผ้าการแต่งกายกันบ้างนะครับ เพราะว่าเสื้อยืดก็ถือว่าเป็นเสื้อที่หลายคนก็นิยมจะใส่ไม่ว่าจะใส่อยู่บ้านสบายๆ แต่บางคนก็ใส่เสื้อยืดไปออกงานต่างๆได้เหมือนกันนะครับ โดยปกตินะครับ เสื้อยืดผู้ชายนั้นก็ไม่ใช่ว่าใส่แล้วจะดูดีกันทุกคนนะครับ ถ้าเราเลือกเสื้อยืดสีพื้น เสื้อยืดคอกลมให้เข้ากับตัวเอง บางครั้งถ้าเราสามารถเลือกได้ดีแล้ว ก็อาจจะเป็นเครื่องแต่งกายที่ดูดีมีเสน่ห์ได้ทีเดียวเชียวละครับ วันนี้ก็เลยนำวิธีการเลือกเสื้อยืดมาเล่าให้ฟังกันว่าจะใส่เสื้อยืดแบบไหนให้เหมาะกับเรานะครับ แล้วก็ใส่แล้วดูดีมีเสน่ห์แบบนี้ ข้อแรกเลยครับ ก็คงจะต้องมองถึง สรีระตัวเองเป็นหลักก่อนการที่จะเลือกเสื้อนะครับ ไม่ว่าทุกคนจะมีหุ่นดี หุ่นไม่ดี หรือหุ่นอ้วนนะครับ หรืออวบก็ตามทีนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าสรีระโดยรวมของเราเป็นอย่างไร ก็จะทำให้เราสามารถเลือกเสื้อยืดที่เหมาะสมกับเราได้ เช่น เราเป็นคนอ้วนไหม คนผอม แห้งหรือเปล่า หรือเป็นคนหุ่นดีมีกล้ามแบบดาราในแบบต่างๆ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องเลือกให้เหมาะกับสรีระหรือรูปร่างของเราก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เช่น ถ้าเราเป็นคนที่แบบดูอ้วนดูอวบแบบเนี้ยก็แนะนำให้ใส่ไซส์ใหญ่กว่าตัวเล็กน้อย เพื่อให้ สรีระในส่วนของตรงหน้าอก ตรงส่วนกลาง ตรงแขนนั้นไม่ดูว่ามันรัดจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้ารัดมากรัดจนดูอึดอัด มันก็ดูไม่ดีครับ รวมถึงถ้ารัดมากก็อาจจะ มีเหงื่อคราบเหงื่อคราบเปียกต่างๆที่ระบายได้ยากด้วย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นหนุ่มเจ้าเนื้ออวบอ้วนหน่อยเนี่ยก็ควรจะเลือกไซส์ให้ใหญ่กว่าตัวเล็กน้อย เพื่อทำให้บริเวณหน้าอกส่วนกลางแขนดูไม่รัดแน่นจนเกินไปนะ เราก็ป้องกันพวกคราบเหงื่อต่างๆด้วย ส่วนถ้าเป็นคนผอมแล้วเราก็คงจะเลือกเสื้อไซส์ที่พอดีตัวนะครับ พอดีตัวคืออะไรไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปแบบพอดีพอดี เพราะว่าถ้าใหญ่ไปหรือเล็กไปก็จะทำให้ เห็นยิ่งชัดของความผอมแห้งของคนคนนั้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ดูผอมดูแห้งเงี้ยก็อาจจะใช้วิธีการพับแขนเสื้อนะ เพราะพับแขนเสื้อจะทำให้ดูแขนใหญ่ขึ้น หรือการใส่แจ็คเก็ตทำให้ดูตัวหนาขึ้นแบบนี้ ก็มีส่วนช่วยทำให้การใส่เสื้อนั้นดู ดีดู smart ดูมีเสน่ห์ครับ ส่วนคนที่มีหุ่นดีมีกล้ามไม่มีพุงแบบเนี้ยก็จะใส่เสื้อยืดแบบพอดีตัวก็น่าจะดีที่สุดนะครับ เพราะถ้าใหญ่ไปเล็กไปก็คงจะไม่เหมาะ แล้วถึงจะใส่ใหญ่หน่อยหรือเล็กหน่อยยังไงมันก็ดีครับ เพราะว่าเราหุ่นดีอยู่แล้วแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าสรีระดีนั้น ใส่พอดีตัวก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองครับ ต่อมาครับข้อ 2 ข้อ 2 จะเป็นวิธีการเลือกคอเสื้อครับ เราจะเห็นว่าโดยปกติเนี่ยเสื้อยืดจะมีแบบคอกลม คอตัว V นะครับ แล้วก็แบบคอตื้นๆด้วย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเลือกเสื้อยืดให้เหมาะนะครับกับลักษณะรูปร่างของเราในที่นี้คือผอม หุ่นดี อ้วนอวบแบบนี้นะ ถ้าใส่เสื้อยืดคอกลม เสื้อยืดคอเต่า จะเข้ากับคนรูปร่างผอมมากกว่า เนื่องจากจะไม่เปิดเผยช่วงคอให้ดูเด่นนะครับ คนรอบข้างจึงให้ความสนใจกับเนื้อตัวส่วนบนน้อยลงนั่นเอง ก็ทำให้เป็นการปกปิดความผอมได้ระดับหนึ่งเลยครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ อ้วนนะครับ หรืออวบแบบนี้นะครับ ก็ควรจะ เลือกเสื้อยืดคอวีก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าสำหรับคนที่มีรูปร่างสมส่วน หรือท้วม หรืออวบหรืออ้วนประมาณนี้แหละ เพราะคอวีจะเน้นเปิดเผยบริเวณหน้าอก ซึ่งก็อำพรางสายตาให้ใบหน้าดูสมส่วน ดูคอยาว ดูสูงขึ้นมากขึ้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านผู้ฟังเนี่ยเป็นคนที่ดูอวบๆดูสมส่วนนะครับ ก็ใส่เสื้อตัวคอวีก็น่าจะเหมาะและดีกว่า แต่ถ้าเป็นผอมแห้งเนี่ยก็ใส่คอกลม เสื้อยืดคอเต่า แบบนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีหรือเหมาะสำหรับรูปทรงหรือรูปร่างนั่นเองแหละครับ คราวนี้มาถึงข้อ 3 กันแล้วครับ ข้อ 3 จะเป็นเรื่องของไซส์เสื้อนะ โดยปกติแล้วเนี่ยไซส์เสื้อมันจะมีหลากหลายขนาดเลย มีไซส์ S M L XL แล้วก็มีไซส์สไตล์เอเชีย สไตล์ยุโรปครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้ดีเราก็คงจะต้องมองขนาดของไหล่ รอบอกนะครับ ความยาวของเสื้อนะ ซึ่งโดยปกตินะครับ ก็จะมีไซส์ที่เป็นมาตรฐานอยู่นะ แต่เราก็ต้องรู้ว่า มาตรฐานนั้นเป็นมาตรฐานฝรั่งหรือมาตรฐานคนไทย เพราะว่ามันจะไม่เหมือนกันด้วย ถ้ามาตรฐานฝรั่งเนี่ยตัวจะใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นมาตรฐานคนไทยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ให้ดีถ้าซื้อของออนไลน์แล้วก็ต้องดูด้วยว่า ไหล่กว้างเท่าไหร่ รอบอก ความยาวแขนแบบนี้ก็จะเหมาะสมในการที่จะเลือกเสื้อได้ตรงมากที่สุดนะครับ เพราะโดยปกติแล้วเราก็จะเลือกตะเข็บไหล่ที่ใส่แล้วตรงกับหัวไหล่แบบพอดีพอดีนะ ไม่เหลือเยอะไปหรือสั้นไปแบบนี้ แขนเสื้อโดยปกติก็อยู่ประมาณ1ใน3หรือไม่เกินครึ่งของต้นแขนก็ถึงจะเหมาะสมและดูพอดีที่สุดครับ โดยปลายแขนเสื้อต้องรัดพอดีกับรอบแขนและความยาวชายเสื้อก็ควรจะเลยขอบกางเกงอย่างน้อย2นิ้วนะครับ เพราะว่าเวลาเราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวแล้วจะได้ไม่เห็นพุงเห็นสะดือแบบเนี้ยเสื้อจะปิดพอดีเลย อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะเสื้อที่มี ขนาดพอดีพอเหมาะแล้วก็ดีที่สุดสำหรับการเลือกขนาดแบบนี้ครับ ต่อมาครับข้อ4ละ ข้อ4จะเป็นเรื่องของสีครับ เพราะว่าสีโดยปกติเนี่ยเราจะเห็นนิยมกันก็สีดำ สีขาว สีเทานะครับ ซึ่ง และอีกสีหนึ่งที่นิยมก็คือสีกรมท่า ซึ่งถ้าเกิดสีดำก็จะเป็นสีที่แบบสามารถจับคู่ได้ง่ายนะครับ แต่ว่าต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าโดยปกตินะสีดำเนี่ยจะเป็นสีที่ซีดแล้วก็จางง่ายมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะใช้สีดำควรเลือกซื้อผ้าที่เป็นผ้าชื่อพีมานะครับ เพราะสีจะซีดยากนะ ต่อมาครับสีต่อมาคือสีขาว สีขาวก็เป็นสีพื้นฐานที่หลายๆคนใส่เป็นประจำนะครับ แต่สีขาวมีข้อควรระวังก็คือพวกคราบสกปรกต่างๆ ซักต้องสะอาดขาวนะ แล้วก็ต้องระวังเลอะเทอะด้วย เพราะมันเลอะง่ายนั่นเองครับ ต่อมาครับสีต่อมาคือสีเทา สีเทาเป็นสีแบบคลาสสิกเลยที่เราสามารถนำไปใช้ mix and match ใส่กับ เสื้อผ้าในสีอื่นได้นะครับเราก็สามารถที่จะไป mix กับชุดสีสันสดใสหรือไปใส่ในโทนที่สีเข้มขึ้นแบบนี้ก็ได้สีเทานี่ก็จะเป็นสีที่สามารถไป mix and match ได้ง่ายนะส่วนอีกสีหนึ่งที่เป็นสีพื้นฐานคือสีกรมท่าโดยปกติสีน้ำเงินเข้มสีกรมท่าแบบนี้นะครับจะทำให้ดู smart ดูผิวสว่างมีความเรียบหรูมีความน่ามองเพราะฉะนั้นสีกรมท่าก็เป็นสีหนึ่งที่น่าสนใจแต่ว่ามันเป็นสีออกโทนเข้มเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่ามันซีดหรือเปล่าก็ต้องเปลี่ยนแปลงให้ดีนะครับ ต่อมาครับอย่างที่5ละ เมื่อเราพูดถึงสีไปแล้วคราวนี้ก็ต้องมองเนื้อผ้านะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยซื้อเสื้อยืดก็ไม่ได้ดูเลยว่าเสื้อยืดนี้ทำมาจากผ้าอะไรมัวแต่ดูราคาแล้วก็ตัดสินใจซื้อเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนื้อผ้านั้นก็มีความสำคัญเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องดูป้ายราคาซะหน่อยว่าเป็นผ้าอะไรนะครับเป็นผ้าผสมอะไร เพราะเราจะได้ทราบว่าควรจะใส่เสื้อแบบไหนเพราะว่าแค่เนื้อผ้าที่ต่างกันนั้นก็ให้ผลของการใส่เรื่องของความสะดวกสบายความสบายของ ความ smart เนี่ยก็แตกต่างออกไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูเนื้อผ้าบ้างครับถ้าเป็นผ้าพีมาจะเป็นเกรดสูงสุดของผ้าฝ้ายสีจะเข้มซีดยากสวมใส่สบาย ถ้าเป็นผ้าใยไผ่ก็จะมีความเงานะครับสีจะสดสัมผัสนุ่มใส่สบายนะอันนี้จะเป็นเสื้อผ้าระดับไฮเอนด์คือผ้าใยไผ่ ต่อมาครับ ผ้าเจอร์ซี่นะครับก็จะเป็นผ้าที่มีความยืดหยุ่นเป็นผ้าฝ้ายผสมเส้นใยสังเคราะห์ ต่อมาเป็นผ้ายืดนะก็นิยมนำมาใช้เป็นเสื้อออกกำลังกายรักษารูปทรงได้ดีสวมใส่สบาย ผ้าประเภทหนึ่งนะครับจะเป็นผ้าผสมลินินโดยปกติจะเป็นผ้าที่ยับง่ายนะเป็นผ้าที่มีเส้นใยธรรมชาติที่แข็งแรงปลอดโปร่งระบายอากาศได้ดีสีเข้มกว่าฝ้ายปกติแต่ข้อสำคัญเลยเป็นผ้าที่ยับง่ายนั่นเองครับเพราะฉะนั้นการเลือกเนื้อผ้าเสื้อยืดก็ไม่ควรจะเป็นผ้าที่แข็งและหนาเกินไปนะเพราะว่าถ้าเราใส่เสื้อที่แข็งและหนาเนี่ยก็อาจจะทำให้ดูอึดอัดแล้วก็เหงื่อก็อาจจะชุ่มด้วยรวมทั้งก็อาจจะยับง่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะเลือกให้พอเหมาะแต่ถ้าบางไปก็ไม่ดีอีกเหมือนกันเพราะว่าจะเห็น ข้างในได้ชัดก็ดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ต่อมาครับวิธีที่6แล้วเป็นวิธีสุดท้ายแล้วก็ถือว่าเป็นวิธีที่มีความสำคัญนะครับก็ต้องดูโอกาสในการที่เราจะใช้ด้วยเพราะบางคนจะใส่เสื้อยืดไปในงานสังคมที่ระดับสูงแบบนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่อาจจะทำให้ ได้รับสายตาจากคนรอบข้างที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเสื้อยืดก็จะมีโอกาสมีจังหวะมีความเหมาะสมของมันนั่นแหละ ก็เช่นเดียวกับการใส่รองเท้าแตะรองเท้าหุ้มส้นอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องดูว่าการใส่เสื้อยืดให้ดูดีมีสไตล์ดูมีเสน่ห์นั้นควรจะไปใส่ที่ไหนอย่างไรเพราะถ้าเราใส่ไปในงานสังคมงานแต่งงานก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นั่นเองครับ วันนี้เราก็ได้ทั้งหมด6วิธีเลือกเสื้อยืดให้ใส่ออกมาแล้วดูดีแล้วนะครับแล้วท่านผู้ฟังมีวิธีในการเลือกเสื้อยืดยังไงให้ใส่แล้วดูดีครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับวันนี้ก็จบกันไปก่อนครับสำหรับ6วิธีเลือกเสื้อยืดให้ใส่ออกมาแล้วดูดี
ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหา ได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ